ผลฝรั่งเป็นจุดสีดำในช่วงหน้าฝนช่วงตอนที่ฝรั่งแก่จัด เกิดจากสาเหตุอะไรวันนี้ผมจะพาไปหาคำตอบครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองได้หยิบคำถามจากสมาชิกนะครับที่ถามกันมาทางแฟนเพจ Facebook นะครับว่าฝรั่งที่แก่จัดแล้วนะครับมีจุดสีดำที่ผล เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเพราะว่าที่พบกันเนี่ยคือพบในช่วงของฤดูฝนแล้วเจอกันหลายสวนนะครับที่ส่งรูปเอามาถามผมนะครับวันนี้ขอแชร์ประสบการณ์นะครับจากการทำผลฝรั่ง ในเรื่องของการที่เรียกว่าเอาไปป้องกันนะครับ หรือจะทำมันไม่ให้เกิดในเรื่องของที่เป็นจุดสีดำช่วงที่ฝรั่งของเราแก่จัดนะครับต้องบอกว่าที่เราเจอกันตอนผลฝรั่งแก่จัดและเป็นจุดสีดำเนี่ยเขาเรียกกันว่าลาแอนแทรคโนสนะครับซึ่งจะเกิด กับผลฝรั่งไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ไทยพันธุ์ไต้หวันพวกนี้จะเกิดช่วงของฝรั่งที่แก่จัดนะครับก็จะทำให้ช่วงที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับเราจะไม่ได้ผลฝรั่งที่ดีเพราะว่าลาแอนแทรคโนสเนี่ยมันเข้าทำลายทำให้ผลฝรั่งเราเนี่ยเป็นจุดจุดที่เขาเรียกว่าผล ก็จะทำให้มันเสียหายนะครับคราวนี้ผมจะขอแบ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดลาแอนแทรคโนสตรงนี้นะครับออกเป็นสองส่วนนะครับก็คือ ส่วนแรกก็คือเกิดโดยธรรมชาตินะครับเพราะว่ามันถ้ามันมีในเรื่องของความชื้นหรืออะไรเข้ามาเกี่ยวข้องราพวกนี้มันก็จะมาเข้าทำลายผลฝรั่งของเราอยู่แล้วนะครับส่วนที่สองคือเกิดจากวัสดุที่เรานำมาใช้ในการห่อฝรั่งนะครับ อย่างแรกคือ ที่เกิดเองโดยธรรมชาติเนี่ยเราจะสามารถป้องกันเขาได้อย่างไรนะครับก็คือตรงนี้เองถ้าเรา ทำผลฝรั่งอยู่นะครับและจะไม่ให้มันเกิด ราตัวนี้หรือให้มันเกิดน้อยที่สุดนะครับการป้องกันก็คือเราจะต้องมีการพ่นสารแมนโคเซปนะครับ ช่วงก่อนห่อผลฝรั่งที่มันมีขนาดประมาณสักเหรียญบาทเช่นเราจะห่อผลฝรั่งวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้เราก็พ่นสารแมนโคเซปโดยการพ่นสารแมนโคเซป เราเนี่ยสามารถผสมแคลเซียมโบรอนนะครับไปพร้อมกันได้นะครับให้ธาตุรองธาตุเสริมเข้าไปเลยฉีดให้โดนผลผลฝรั่งเนี่ยฉีดพ่นให้โดนผลเลยนะครับ แล้วก็วันรุ่งขึ้น เราก็จะมาห่อผลฝรั่งกันซึ่งผลฝรั่งของเราเนี่ยจะแห้งไปแล้วแล้วก็จะถูก ปกคลุมด้วยสารป้องกันเชื้อราตัวนี้นะครับ ซึ่งสารป้องกันเชื้อราตัวนี้จะมีอายุในเรื่องของ การดูแลรักษาผลฝรั่งของเราเนี่ยอยู่ประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็จะเสื่อมสลายของมันไปนะครับ และ การที่เราห่อผลฝรั่งนะครับจะมีอายุ การห่อหรือ ในช่วงของเก็บผลเนี่ย จะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณสักหกสิบวันหลังจากที่เราห่อเป็นผลเล็กๆนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัวในเรื่องของ สาร ที่เราใช้นะครับว่าจะตกค้างซึ่งมัน เสื่อมสลายไปแล้วแล้วก็ที่ผมพูดนี่คือพูดตามมาตรฐานหรือว่าข้อกำหนด จี เอ พี นะครับของการผลิตสินค้าเกษตรที่ปลอดภัยนะครับของกรมวิชาการเกษตรนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมพูดในเรื่องของวัสดุที่จะมาทำให้ผลฝรั่งของเราเนี่ยมันเน่าเป็นรานะครับ ก็คือถุงที่เรานำมาห่อนั่นเองถุงที่เรานำมาห่อนะมันทำให้เกิด โรคแอนแทรคโนสได้ไงก็คือถ้าเรา ตัดตูดถุงนะครับระบายน้ำไม่เพียงพอแล้วมีน้ำค้างอยู่ในถุงทำให้เกิดเชื้อราสะสม อยู่ในถุงนะครับก็ส่งผลให้ ผลฝรั่งของเราเนี่ยมีความชื้นที่เพียงพอราตัวนี้มันก็จะเกิดนะครับแล้วมันก็จะค่อยๆกิน ผลฝรั่งที่มันแก่จัดของเราไป พอมันกินผลฝรั่งที่แก่จัดของเราไปนะครับพอเรามาเก็บผลฝรั่ง ก็จะพบว่ามันเกิดจุดสีดำที่ผลฝรั่งไปเรียบร้อยแล้วก็ทำให้ผลฝรั่งเราเสียหายไม่สามารถจำหน่ายได้ดังนั้นการแก้ไขสาเหตุนี้ก็คือเราจะต้องมีการ เจาะมุมถุงนะครับที่ที่เราจะเอามาห่อก็คือถุงหกคูณสิบสี่ของเราเนี่ย ให้เจาะใหญ่ขนาดนิ้วมือเราเนี่ยสอดเข้าไปได้นะครับ เพื่อเพิ่มการระบายน้ำและไม่ให้เกิดการขังของน้ำที่อยู่ในถุงที่เราเอามาห่อฝรั่ง ทำให้ถุงของเราเมื่อโดนน้ำฝนหรืออ่าเขาเรียกว่า น้ำมันเข้าไปในถุงแล้วเนี่ยมันก็ก็จะไม่ค้างนะครับมันก็จะแห้ง อีกอันนึงก็คือ การที่เราเอาหนังสือพิมพ์หรือกระดาษห่อฝรั่งนะครับใส่เข้าไป ที่ด้านในของถุงนะครับแล้วเอาไปห่อเนี่ยตัวนี้ก็จะเพิ่มในเรื่องของความชื้นให้กับผลฝรั่งได้เหมือนกันนะครับช่วงหน้าฝนเนี่ย แนะนำว่าให้เอากระดาษเนี่ยไว้ข้างนอกบางคนบอกว่าเอากระดาษหนังสือพิมพ์ห่อพอเจอฝนยุ่ยหมดก็จะมีในส่วนของกระดาษที่ป้องกันน้ำฝนได้ก็จะมีขายอยู่ในช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยก็หาซื้อได้นะครับมันจะคล้ายๆกระดาษที่เขาเอามาห่อข้าวมันไก่ มันจะสามารถ เขาเรียกว่า ทนต่อน้ำฝนทนต่อแดดได้นะครับสามารถเอามา reuse ใช้ได้หลายครั้งนะครับหรือ ถ้าเกิดใครมองว่าอยากจะห่อ แบบที่มีต้นสองต้นเนี่ยก็สามารถใช้ กระดาษหรือพลาสติกที่มันเหมือนฟอยล์ที่ผมเคยเอามานำเสนอในเรื่องของการที่ว่าห่อฝรั่งแบบ คือใช้วัสดุเหลือใช้เนี่ยเอามาห่อได้ตัวนั้นก็จะดีมากเพราะว่ามันสามารถป้องกันแสงแดดได้ดีแล้วก็ไม่ต้องไปซื้อ เพียงแค่ว่าเราเนี่ยเอาถุงพวกนี้มาล้างทำความสะอาดแล้วก็เอามาตัดทำให้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เอามาคลุมเหมือนที่ผมเคยพาทำนะครับอันนั้นก็จะช่วยได้นะครับเพราะว่าถ้าเราเอากระดาษใส่เข้าไปอยู่ในถุงเนี่ยจะทำให้เกิดเชื้อราตรงนี้ไม่ควรทำนะครับในช่วงหน้าฝนแต่ในช่วงหน้าแล้ง แล้วก็เราจะใส่เข้าไปเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ ในการที่จะเอากระดาษหนังสือพิมพ์ไว้ข้างในนะครับตัวนี้เองพูดในถึงเรื่องของฤดูฝนที่เจอกันมากนะครับเกี่ยวกับลายแท็กโน้ตกับผลฝรั่งนะครับวันนี้ก็เอามาฝากกันมานี้นะครับสำหรับการแก้ไขแล้วก็สาเหตุที่เราพบกันว่าเรา มันคือโรคอะไรแล้วการแก้ไขเนี่ยทำยังไงก็แก้ไขตามที่ผมบอกได้เลยนะครับเพราะว่าผมแชร์จากประสบการณ์โดยตรงที่เราเคยทำผลฝรั่งขายอยู่ตัวนี้คือไม่ต้องไปลองผิดลองถูกนะครับ สามารถที่เอาไปเป็นแนวทางในการที่ ทำผลฝรั่งขายได้เลยเพราะว่า ผมจะบอกว่ามีป้าท่านหนึ่ง ต้องบอกว่าป้าท่านนี้เอาจากประสบการณ์เราเนี่ยไป ทำฝรั่งขาย แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับวันหนึ่งเนี่ยป้าเก็บผลฝรั่งไปขายที่ถนนคนเดินต้องบอกว่าถนนคนเดินหนองคายนะครับวันหนึ่งเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ โล ขายหมดขายเกลี้ยงนะครับไม่พอขายเพราะว่าเหมือนที่ผมบอกสูตรทุกอย่างที่เราทำเนี่ยคือสูตรสำเร็จแล้วสามารถที่จะเอานำไปแล้วก็เอาไปต่อยอดทำอาชีพได้เลยนะครับวันนี้ก็เอามาฝากกันไว้ประมาณนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็น สมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด subscribe ครับเพื่อติดตาม คลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ